สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน Panda Tattoo เด้อ มื้อนี้ลูกค้าก็จะมาสักภาพเหมือนเนาะ ซึ่งเป็นงานขาวดำ ขนาดก็ประมาณฝ่ามือหนึ่ง เมื่อติดลายแล้วเราก็มาลงมือสัก เมื่อเวลาผ่านไปชั่วโมงปลายก็ได้แต่ค่าตัวเนาะ ยังแต่หน้ากับผม งานสักภาพเหมือนจะใช้เวลาโดนหน่อยหนึ่ง เพราะว่าได้เก็บรายละเอียดไปเทื่อละน้อย จะสักไวบ่ได้ เมื่อเวลาผ่านไปลายก็สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตัวนี้เป็นงานขาวดำและเป็นงานยาชา ลูกค้าคนนี้หาก็มาสัก สามสี่ มื้อก่อนเนาะ แต่ว่าขอมาจัดอีกลาย เพื่อให้มันตกเก็ดไว้ลิ้นทันสงกรานต์ ยามสงกรานต์จะหาโชว์ลายหน่อยหนึ่ง และนี่ก็เป็นภาพที่ว่าสักแล้วสมบูรณ์ทั้งหมดแล้ว แต่ว่านี่ก็เป็นแบบที่ว่าลูกค้าเอามาให้ช่างเบิ่งและสักตามแบบนี้ แต่ว่าลูกค้าขอเป็นงานขาวดำ เพราะว่ามักขาวดำ บ่ค่อยมักสีปานใด ผู้ชายส่วนหลายจะสักขาวดำ ผู้หญิงแม่นส่วนหลายจะสักเป็นสีเนาะ จั่งใดก็ขอฝากผลงานของช่างพรแหน่เด้อ ช่างอยู่หลวงน้ำทา บ้านอุดมศิลป์ สนใจสักลาย แก้ลาย เติมสีลายก็สามารถทักหาช่างพรได้เนาะ ชื่อร้านแม่น Panda Tattoo หรือว่า Phone Panda Tattoo เนาะ